โอ้ย เจ็ดเก้าห้าดีครับ กระโดดกระโดด โอ้ยกินใกล้เรือเลย อืม อืม น้ำลงนะเพื่อน จะขึ้นเรือก่อนนะครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้อยู่กับช่อง Beer Thungmaha แล้วนะครับ ก็วันนี้เป็นช่วงเย็นนะครับ ประมาณบ่ายสี่โมงนะครับ ผมก็จะพาเพื่อนนะ มาตีปลอมนะครับกระพงธรรมชาตินะครับ เหมือนเดิมนั่นเพื่อน ก็วันนี้เราอยู่ที่คลอง Beer Thungmaha นะครับ เป็นคลองน้ำก่อยนะครับ ที่หมายประจำผมเลย นะครับ ก็ผมขับเรือขึ้นมาประมาณสามกิโลได้นะครับ จาก ปากคลองนะครับ ก็เป็นหมายประจำก็หมายนี้ผมเรียกว่าดอนหอยนะครับ ก็จะมีดอน ทั้งคลองเลยเพื่อนๆแล้วก็จะมีเป็นร่องน้ำอยู่สองที่นะครับ แล้วก็มีพาไม้ล้มนะครับ ก็วันนี้รีบเกินนะเพื่อนลืมหมวกเลยนะครับ ก็อุปกรณ์ที่เอามาใช้วันนี้ครับเป็นชุด spinning นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ลมจัดนะเพื่อนลมจัดน้ำเชี่ยวนะครับ เราไม่ต้องเน้นมากนะครับ เน้นทำระยะไกลนะครับ ก็เป็นชุด spinning แทนนะครับ คันก็เป็น weight แปดสิบเจ็ดนะครับ ส่วนรอกก็เป็น Airgear แอล ที นะครับ เบอร์ สามพัน ส่วนสายในรอกเป็น Airgear WX นะครับ พี อี หนึ่ง นะครับ ตัวนี้ ส่วนเหยื่อนั้นเพื่อนขาดไม่ได้เลยเป็น แก๊ป เก้าห้า ดี นะครับ ก็วันนี้อาจจะลงลายสีหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะชอบสีอะไรนะครับ ก็จะเป็นสีเงินหลังดำ ท้องส้มก่อนนะครับ ครับผมจะเสียเวลาเลยเพื่อนไปหาปลาตัวแรกของเย็นวันนี้ครับ ก็น้ำเชี่ยวนั้นเพื่อนเราต้องทอดสมอก่อนนะครับ ก็เซ็ตเบรกให้ดีข้างหน้าเพื่อนจะเห็นเป็นพาไม้ล้มนะครับ อันนี้ล้มเป็นปีแล้วนะ ปลาเพิ่งจะมากินนะครับ ก็เราก็เน้นพาไม้ก่อนนะครับ ส่วนข้างล่างอ่ะเขาจะเป็นดอนหอยทั้งนั้นเลยเพื่อน ทั้งทั้งคลองเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นหย่อมหนึ่งเลยนะ ลมแรงมากนะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูนะ ทั้งลมทั้งน้ำนะครับ น้ำก็เชี่ยวลมก็แรงนะครับ ก็ไม่รู้มีตัวหรือเปล่านะครับ หาไปเรื่อยๆนะครับถ้าไม่กินยังไงก็ค่อยย้ายนะ อุ๊ยอุ๊ยอะไรวะ เฮ้ยเพื่อน กัดนะครับ เห็นเป็นสีแดงเลย เหมือนแดงเขี้ยวใหญ่อะ โห เสียดาย ไม่รู้ซ้ำไหมนะ แต่เห็นเป็นสีแดงเลยเมื่อกี้แดงเขี้ยวนะครับ แต่ไซส์ใหญ่อยู่นะ บางทีกัดไม่โดนนะเพื่อน ไม่รู้จะกลับไปที่เดิมหรอนะ พลาดเลย โดน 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 หืม ขาวตัวเนี้ย หืม แต่ทีแรกเห็นเป็นแดงนะโอ้ ย นี่เป็นขาว อืมเห็นไหม จะโดดจะโดด อืม อืม ขอสวิงก่อนนะครับไม่ใหญ่นะครับ โอ้ยเพื่อน อืมโดนจนได้นะครับ ครับเพื่อนๆก็เป็นกระพงขาว นะครับตัวแรกเลยของวันนี้แต่ทีแรกอ่ะมันกัดผิดอ่ะผมเห็นเป็นกระพงแดงนะสีแดงเลยเพื่อนแล้วก็ตัวนี้กัดมาซ้ำนะครับ นี่ นี่กัดเป็นแก๊ป เก้าสิบห้า ดีนะครับสีเงินหลังดำท้องส้มนะครับ ครับผมหาตัวต่อไปครับเดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งครับ เงียบเลยนั่นเพื่อน จะเปลี่ยนสีเล่นหน่อยครับ เป็น สีฟ้านั่นเพื่อน คู่อยู่ไหน ฝูงมันต้องอยู่ในนี้นะเพื่อน ถ้าไม่กินจริงๆเดี๋ยวต้องขยับเรือนะครับ เรือไม้แตกนะ
ก็ผมปล่อยไหลลอยลำมาเรื่อยๆนั่นเพื่อนก็เจอน้องนะครับที่มาตกด้วยกันนะครับประจำนั่นเพื่อนก็เมื่อวานผมมาเช็คหมายกับน้องนะน้องได้ไปตัวหนึ่งเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดูนะเป็นท้ายคลิปนะครับที่น้องได้กระพงแดงนะครับ
แม่อยากให้มันกินในนี้นี่ อืมถ้ามันกินในนี้รู้เรื่องอ่ะ โอ้ยกินใกล้เรือเลย อืม ใกล้เรือเลย มันกินว่ะพง <laughs> พงขาวพงขาว หืม ใส่ไม่ใหญ่ครับ หืม ใส่เป็นโล หืมตัวที่สอง ของวันนี้ครับ อืม เก็บเก้าห้าดีเพื่อนๆสีเงินหลังดำอีกแล้วครับ โอ้ ถ่ายรูปครับ หืม ขังใส่ประจานนะครับ โอ้ตามมากินถึงเรือเลย เออบทจะกินกินเลยวะ ยุงเริ่มมาแล้ว ยุงเริ่มมาแล้ว ไม่กินแล้ว
ก็หมดเวลาแล้วนะเพื่อนๆกล้องเริ่มจะถ่ายไม่เห็นแล้วนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับเหยื่อแก๊ปเก้าห้า ดีนะครับสำหรับมือใหม่นะที่จะหาซื้อนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับก็สำหรับมือเก่านะ หรือคนที่ตกประจำนะครับควรมีติดไว้หลายๆสีนะเพื่อนเพราะบางวันเราไม่รู้นะว่าปลากระพงเขาจะกินสีไหนนะครับครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับแก๊ปเก้าห้า ดี
ครับก็สรุปยอดปลาวันนี้นะครับมีกระพงขาวนะเพื่อนสองตัวนะครับ ก็ใส่ประมาณโลกว่าสองโลนะครับ ก็ไม่เกินนี้นะเพื่อน ก็เพื่อนก็ สองแต้มนะครับกับเย็นวันนี้นะก่อนอื่นเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะเพื่อไม่พลาด อี พี ต่อไปนะครับครับผมก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย เอาจนได้นะเพื่อนขึ้นมาแล้วนะครับ มุดนั่นเพื่อนกลายเป็นแก๊ปกับห้าดีเหมือนกันนะครับสีขาวแดงครับ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปกัน หุยโลกว่านั่นอะ โลสี่ได้มั้ง เออแก๊ปพอดี ได้ โหย เก็บเก้าห้าดีครับ